มีคนถามผมมาครับ ว่าปลากดที่ผมเลี้ยงเป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้ผมเลยถือโอกาสในการจะอัปเดตปลากดนะครับ แต่ว่าผมกลับมาตอนค่ำแล้วครับ เห็นน้ำสภาพไม่ค่อยดีนัก ผมเลยทำการเปลี่ยนน้ำแล้วก็อัปเดตเลยครับ มีคนถามครับว่าปลากดเหลือง เลี้ยงด้วยน้ำประปาได้หรือไม่ครับ แล้วก็มีคนถามหลายๆท่านว่าแล้วปลาอย่างอื่นล่ะครับ เลี้ยงด้วยน้ำประปาได้หรือไม่ครับ วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ ที่สำคัญครับ ผมมีเทคนิคและวิธีการในการกำจัดในส่วนของคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาครับ สักครู่ผมจะซูมให้ดูครับ นี่คือปลากดครับ เป็นบ่อปลากดนะครับ ผมปล่อยปลากดลงไป สามร้อย ตัวครับ มาถึงวันนี้ปลากดผมตายไปประมาณ หนึ่งร้อย ตัวครับ เนื่องจากว่าผมให้อาหารตอนเช้าประมาณตีสี่แล้วไปทำงานครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม ปลากดมีอัตราการตายอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในตอนนี้ท่านจะเห็นว่ามันมีปลาอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีปลาหมอ มีปลานิล และที่สำคัญครับ ผมมีการใส่ในส่วนของปลาสวายลงไปด้วย เห็นไหมฮะ ตรงกลางจอนะครับ เป็นปลาสวาย แล้วก็ผมมีการใส่ทดลองปลาเทหรือว่าปลาเทโพนะครับ นะฮะ ลักษณะคล้ายปลาสวายร่วมลงไปด้วย เพื่อเป็นการทดลองเลี้ยงครับ เจ็ดสัปดาห์แล้วครับ กับการเลี้ยงปลากดขนาดที่ปล่อยตอนนั้น ลูกปลามีขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตตัวอย่างของปลาลูกปลากดที่มีอายุ เจ็ด สัปดาห์ว่าจะมีไซส์ขนาดโตเท่าไหร่ครับ สักครู่เดียวครับ ครับผมครับ อ้าว เรามาดูกันนะครับ นี่คือตัวอย่างของปลาครับ ปลาที่ผมคัดมาเป็นตัวอย่างนะครับ สามตัวครับ ก็จะมีไซส์เล็กหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สาม นิ้วครับ ไซส์โตขึ้นมานิดหนึ่งก็ประมาณสัก สาม นิ้วกว่าๆถึง สี่ นิ้วครับ ไซส์โตสุดครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วครึ่ง เกือบเกือบห้านิ้วแล้วครับ นี่คือขนาดของปลากดเหลืองที่ผมปล่อยลงไปนะครับ ก็ขนาดตอนปล่อยก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ บางตัวก็เล็กบางตัวก็ใหญ่นะครับคล้าๆกันไปนะครับ เจ็ดสัปดาห์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะนำปลากลับไปปล่อยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคและวิธีการในการกำจัดคลอรีน รวมถึงลดความเครียดของปลาครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าปลากดเหลืองเนี่ยเป็นปลาที่ตกใจง่ายครับ สักครู่เดียวนะครับ โดยปกติก็จะมีคนถามผมครับ ว่าเวลาผมเลี้ยงปลาโดยใช้น้ำประปานะครับ ผมใช้ระดับความสูงเท่าไหร่แน่นอนครับระดับความสูงก็จะแปรผัน ไปตามไปตามขนาดของตัวปลานะครับ สำหรับ ปลากดนะครับอ่าตอนนี้ ที่เห็นในภาพนะครับผมจะใช้ระดับความสูงของน้ำ นะครับอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มปล่อยน้ำลงไปนะครับ เมื่อน้ำได้ในระดับประมาณสักยี่สิบเซนครับ ผมก็จะทำการใส่เกลือครับ นี่คือเกลือครับ เกลือที่เราใช้แกงทั่วๆไปนี่แหละครับ นะฮะที่เราใส่ลงไป เกลือใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ โดยปกติเกลือก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสัก สองขีดถึงห้าขีดขึ้นอยู่กับปริมาณ ของน้ำนะครับ โดยปกติแล้วน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็จะใช้ประมาณสัก สองสาม ขีดครับ ตอนนี้ผมชั่งมา สามขีดเองครับ เกลือเอาไว้ทำไมเหรอครับเกลือสามารถที่จะฆ่าแบคทีเรียบางตัวได้นะครับ และที่สำคัญก็คือเกลือ จะช่วยลดความเครียดของปลาครับโดยเฉพาะปลากดเนี่ยเนื่องจากว่าปลากดเนี่ยมีการตกใจที่เป็นปลาตกใจง่ายเพราะฉะนั้นการใช้เกลือก็จะช่วยทำให้เขาคลายเครียดครับผมก็ใส่ลงไปเลยครับ หว่านไปให้ทั่วครับ มีคนตั้งคำถามกับผมครับ ว่าถ้าจะละลายเกลือกับน้ำแล้วค่อยเอามาเติมได้หรือไม่ ก็ได้ครับไม่ได้มีประเด็นอะไรในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าเซนแล้วครับ เดี๋ยวน้ำพอได้สักสี่สิบเซนครับ พอน้ำได้สี่สิบเซนผมก็จะทำการเติม สารกำจัดคลอรีนลงไปครับ ครับผมตอนนี้ระดับน้ำ ก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบเซนแล้วครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือในส่วนของเกล็ดครับ เป็นลักษณะผลึกนะครับ นะฮะเกล็ดผลึกตัวนี้ก็คือ ตัวกำจัด คลอรีนครับ การกำจัดคลอรีนก็จะเกิดขึ้นที่ผมใช้นะฮะก็จะเกิดขึ้นในตอนที่ผมเซตน้ำได้ระดับแล้วครับ ถ้าน้ำผมได้ระดับเนี่ยผมก็จะ ทำการใส่ตัวสารกำจัดคลอรีนแล้วครับ น้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตร นะฮะหรือหรือหรือว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรนิดๆสำหรับผมเองนะครับผมก็จะใช้ตัวเกล็ดคลอรีนนะครับ อยู่ที่ประมาณนะฮะ นะฮะในรูปนะฮะ ก็หนึ่งช้อนนะฮะเห็นไหมฮะ ประมาณหนึ่งช้อนแค่นี้ครับ แล้วผมก็ใส่ลงไปเลยครับ อ่า เพียงแค่นี้เองครับ นะครับเพียงแค่นี้เองก็จะทำให้ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลา โดยใช้น้ำที่เป็นน้ำประปาได้เลยครับ อ่า สำหรับในส่วนของการอัปเดต การเลี้ยงปลาในระบบ ไบโอฟลอคนะครับ แล้วก็เป็นการเลี้ยงปลากดเหลืองด้วยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดต มีคนอาจจะสงสัยว่า แล้ววันนี้ ทำไมยังไม่ทำไบโอฟลอคเลย โดยปกติครับผมจะทิ้งน้ำไว้ประมาณสัก สิบสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณสักสองทุ่มกว่าๆแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาครับ เราจะทำไบโอฟลอคครับเพราะว่าไบโอฟลอคไม่ควรทำในเวลากลางคืนครับ ทำไมเหรอครับ เพราะว่ากลางคืนระดับออกซิเจนที่อยู่ในน้ำจะ drop ครับ เพราะฉะนั้นการทำ ไบโอฟลอคควรทำในเวลากลางวันเพราะว่ากลางวันระดับน้ำระดับออกซิเจนในน้ำจะสูงครับ ครับ เช้าแล้วครับเราทิ้งน้ำไว้นะฮะเราทิ้งน้ำเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนครับเมื่อคืนเราเปลี่ยนน้ำเนาะ นะฮะเรารอให้น้ำมันเข้าเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ให้เกล็ด ในส่วนของเกล็ดกำจัดคลอรีนเนี่ยกำจัด ตัวคลอรีนไปให้หมดนะครับเกลือละลายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับตอนเช้านี้ฝนตกนะฮะฝนตกอันนี้เรามาดูครับ นะครับ ผมเกริ่นนำไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าในเรื่องของ ตัว ไบโอฟลอคเนี่ยเราควรทำในเวลากลางวันครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในเวลากลางวันเนี่ยออกซิเจนจะไม่ drop ครับ นะฮะวันนี้ผมมาทำไบโอฟลอคสูตรใหม่ นะครับให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้คือสูตรที่ไม่ต้องใช้ปูน ซีโอไลท์ ไม่ต้องใช้น้ำตาลกากน้ำตาลโมลาดนะครับใช้จุลินทรีย์อย่างเดียวเลยครับสำหรับน้ำนะน้ำจำนวนประมาณหนึ่งลูกบาศก์เมตรกว่าๆผมใช้ช้อนเดียวครับผมก็เอาน้ำที่อยู่ในในบ่อนะฮะในบ่อเลี้ยงปลาเอามาถึงก็จัดการละลายเลยครับนี่ นะครับละลายแล้วก็คน นี่คือไบโอฟลอคตัวใหม่ของผมครับผมทดลองใช้มาหนึ่งครั้งแล้ว นะครับได้ผลดีครับได้ผล เท่าๆกับตัวที่เป็นตัวที่ใส่ปูนซีโอไลท์แล้วก็ตัวที่ใส่กากน้ำตาลเลยครับแต่ว่าสำหรับสูตรนี้ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับก็คือ ละลายเสร็จละลายเสร็จทำยังไงครับอ่า ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ แค่นี้เองครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น ในกระบวนการของการทำไบโอฟลอคแล้วครับ ง่ายๆครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้จุลินทรีย์ที่ต้องใช้กากน้ำตาล ที่ต้องใช้เกลือที่ต้องใช้ โมลาดที่ต้องใช้ซีโอไลท์ แต่สำหรับจุลินทรีย์ตัวนี้ครับ ไม่ต้องใช้ครับ ละลายเสร็จเทเลยครับ เทปุ๊บเสร็จเลยครับ ง่ายครับสำหรับจุลินทรีย์แบบใหม่รุ่นใหม่ สำหรับท่านใดที่สนใจ ก็ลอง ซื้อหามาใช้กันได้นะครับ การเลี้ยงปลากดในระบบไบโอฟลอคของเรา เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ เพื่อ เป็นประกายความคิดให้กับหลายๆท่าน เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงหรือประยุกต์ใช้ครับ ขอบคุณสำหรับท่านใดก็ตามแต่นะครับ ที่ได้นำข้อมูลของผมส่งต่อให้กับเพื่อนหรือคนที่รัก เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ใช้เป็นแนวทางปรับปรุงในการทำมาหากินหรือในการเลี้ยงปลาต่อไปนะครับ คาลักขลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ